หากใครเคยคิดว่าคนในยุคก่อนประวัติศาสตร์เขาอยู่กันอย่างสันโดษกลุ่มใครกลุ่มมันไม่ติดต่อสัมพันธ์กันเหมือนคนยุคนี้ถ้าไปที่แหล่งโบราณคดีบ้านโป่งมะนาวค่ะอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีคงต้องคิดใหม่นะคะเมื่อได้เห็นร่องรอยการขุดค้นพบโครงกระดูกมนุษย์ทับซ้อนกันอยู่ค่ะความเก่าใหม่ไล่ตามความลึกนะคะดูได้จากอะไรสีของชั้นดินค่ะก็ทำให้เชื่อว่าที่นี่คือสุสานอายุราว 3,500 ถึง 1,500 ปีสื่อว่าเคยมีชุมชนโบราณยุคก่อนประวัติศาสตร์ขนาดใหญ่ค่ะและมีผู้คนอาศัยต่อเนื่องนับพันปีระยะเวลายาวนานขนาดนี้ให้อยู่โดดเดี่ยวคงไม่ไหวนะคะหลักฐานที่ชี้ชัดว่ายุคก่อนประวัติศาสตร์บริเวณลุ่มน้ำป่าสักมีการติดต่อกับผู้คนภายนอกคือโบราณวัตถุขุดค้นจำนวนมากค่ะส่วนหนึ่งที่น่าสนใจบอกได้ว่าเป็นของนำเข้านะคะอย่างเช่นเครื่องประดับทำจากหอยมือเสือเป็นของทะเลที่ต้องมาจากแดนไกลแน่ๆค่ะไปจนถึงเครื่องมือเครื่องใช้จากเหล็กสำริดอาจเป็นได้ทั้งที่มีการผลิตเองเพราะว่าอยู่ในยุคเหล็กและอาจมีการซื้อหาแลกเปลี่ยนกับชุมชนอื่นนะคะ บ้านโป่งมะนาวจึงฉายภาพสำคัญของทริปศิลป์สโมสรสัญจรท่องจักรวาลศรีเทพตามร่องรอยคนลุ่มน้ำป่าสักค่ะ
สิ่งที่ประทับใจมากเลยก็คือไม่อยากเชื่อเนาะว่าคนโบราณเนี่ยบางคนตัวเองเป็นคนชอบใส่ต่างหูนะคะ โอ้โหเป็นไปได้ยังไงกันเนี่ยจ้าบมากเลยใส่ต่างหูสองข้างไม่เหมือนกัน นะคะซากที่เห็นในวันนั้นเนี่ยนะคะต้องยอมรับเลยนะคะว่าคนโบราณเนี่ยเขาก็มีลักษณะของการแต่งตัวนะคะและมีลักษณะของศิลปวัฒนธรรมซึ่งร่วมสมัยอย่างมากเลยนะคะแล้วก็สิ่งที่ประทับใจอีกอันนึงก็คือถามว่าความรุ่งเรืองในอดีตซึ่งคือรากเหง้าของเราในปัจจุบันมันได้มีการพัฒนาและมีความเชื่อมโยงอย่างไรนะคะอยากให้คนรุ่นหลังเนี่ยภาคภูมิใจในความเป็นชาติ
ตรงเนี้ยที่เรามาที่ตรงโป่งมะนาวเนี่ยเพราะว่าย่านบริเวณตรงนี้มันก็คือชุมชนโบราณที่มีคนอยู่อาศัยมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ตามลำน้ำป่าสักนะฮะศรีเทพเนี่ยก็เป็นเมืองโบราณที่มันอยู่ใกล้กับแม่น้ำป่าสักพูดง่ายๆว่าศรีเทพก็เป็นจุดหนึ่งที่เกี่ยวพันกับในเรื่องของเส้นทางคมนาคมในลุ่มน้ำป่าสักแล้วก็เป็นเส้นทางการค้าโบราณด้วย
และนี่คือผู้เชี่ยวชาญประจำทริปของเราค่ะอาจารย์สันติภักดีคำนะคะยังพาเราไปสำรวจผู้คนลุ่มน้ำป่าสักกันต่อที่เมืองโบราณศรีเทพอีกยุคสมัยสำคัญที่ส่งให้ได้รับเลือกเป็นมรดกทางวัฒนธรรมคือร่องรอยความเป็นชุมชนสมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายค่ะและสมัยประวัติศาสตร์ตอนต้นราวพุทธศตวรรษที่ 9 ถึง 12 พบทั้งโครงกระดูกมนุษย์สัตว์อย่างเช่นสุนัขและช้างค่ะมีรูปแบบฝังศพตามแนวคิดที่สื่อความเชื่อในชีวิตหลังความตายพบได้ที่แหล่งโบราณคดีบ้านโป่งมะนาวเช่นกันนะคะ ก่อนมีการรับคติความเชื่อจากอินเดียเข้ามาทำให้รูปแบบการฝังศพหมดไปราวพุทธศตวรรษที่ 12 ค่ะ ซึ่งศรีเทพได้เข้าสู่ยุคที่เรืองรองด้วยวัฒนธรรมทวารวดีดำรงอยู่จนถึงยุคเขมรโบราณนะคะแม้อำนาจของเมืองพระนครเสื่อมลงและศรีเทพเองก็ล่มสลายกลายเป็นเมืองร้างหากเพราะเชื่อว่าดินแดนบริเวณนี้เป็นเส้นทางการค้ามายาวนานค่ะเป็นเขตติดต่อกันระหว่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางจึงมีการย้ายศูนย์กลางไปที่เมืองเพชรบูรณ์ช่วงที่สุโขทัยเข้ามาควบคุมพื้นที่ลุ่มน้ำป่าสักค่ะ เห็นชัดที่วัดมหาธาตุพระอารามหลวงเพชรบูรณ์นะคะมีเจดีย์พุ่มข้าวบินรูปแบบสุโขทัย และยังรุ่งเรืองต่อไปในสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะตามคติความเชื่อการสร้างมหาธาตุเป็นศูนย์กลางเมืองพบสิ่งก่อสร้างร่วมยุคก็คือปรางศิลาแลงนะคะ และเรายังไปต่อกันที่วัดช้างเผือกค่ะเห็นร่องรอยของเจดีย์ทรงระฆังคว่ำและเจดีย์ย่อมุมมีฐานซ้อนหลายชั้นเป็นลักษณะเฉพาะของเพชรบูรณ์นั่นเอง วัดคงสมโพธิพบเจดีย์บริเวณหน้าโบสถ์มหาอุดมีฐานแข้งสิงแบบอยุธยาค่ะผสมบัวเชิงงอนแบบล้านช้างด้านในมีจิตรกรรมพื้นบ้านเรื่องมหาเวสสันดรชาดกทั้งยังมีการเก็บรักษาสมุดพระมาลัยจากสมัยอยุธยาไว้ด้วยนะคะเขียนภาพชาดกและบทสวดมหาพุทธคุณเป็นอักษรขอมบาลีสะท้อนให้เห็นว่าลุ่มน้ำป่าสักนับเป็นชุมชนที่มีความเจริญสืบเนื่องมาทุกยุคค่ะ
ตั้งแต่ในช่วงจารึกของพญาลิไทยเป็นต้นมาเนี่ยก็จะกล่าวถึงเมืองในลุ่มน้ำป่าสักนะครับแล้วก็การที่มีการพูดถึงเมืองลมนะครับมีเมืองอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็นำไปสู่ เรื่องของเมืองเพชรบูรณ์ซึ่งเดิมเนี่ยในจารึกก็เรียกว่าเพชรปุระหรือเพชรปูนนะครับซึ่งก็คือที่มาของเพชรบูรณ์ในปัจจุบันนะแล้วภายหลังอยุธยาเนี่ยจึงขยายอำนาจขึ้นไปแล้วก็ปกครองในส่วนของเพชรบูรณ์นะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นถึงร่องรอยของการทับซ้อนทางวัฒนธรรม
ยังมีอีก2หมุดหมายที่เราไปเยือนในเมืองเพชรบูรณ์ค่ะนั่นคือศาลหลักเมืองเพชรบูรณ์นะคะมีการนำหลักศิลาจารึกอายุร่วมพันปีมาเป็นเสาหลักเมืองค่ะ และอีกวัดสำคัญคือวัดไตรภูมิที่ประดิษฐานพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองคือพระพุทธมหาธรรมราชานะคะเชื่อมกับตำนานอุ้มพระดำน้ำประเพณีท้องถิ่นที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ เป็นงานพุทธศิลป์แบบลพบุรีค่ะที่ได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมเขมรโบราณซึ่งเคยเรืองอำนาจมาถึงสมัยเมืองโบราณศรีเทพก็เป็นร่องรอยความงามและการดำรงอยู่ของผู้คนลุ่มน้ำป่าสักตลอดระยะเวลาหลายพันปีนะคะเรารวบยอดมาค่ะรับจบครบทุกสมัยเลยตลอดทริป3วัน2คืนของเราค่ะ